สวัสดีครับ ผม mr.blue นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Graduation Album ของอาจารย์ Soichiro Yamamoto Color Works กันนะครับ ก็เป็น art book จากเรื่องทากากินั่นเองนะ ซึ่งก็มาในธีมจบการศึกษา ก็จะ feel เหมือนคนอ่านเนี่ย ก็จะจบไปพร้อมกับตัวละครด้วย ถือว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งดี ปกติของ art book เนี่ยจะไม่ค่อยมีธีมแบบนี้สักเท่าไหร่นะ ซึ่งเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยผมให้เต็มไปตั้งแต่ตอนที่เขาทำแล้วนะ ตอนนั้นผมก็อึ้งมากเลย คิดว่าจะไม่มีโอกาสที่จะได้ซื้อนะครับ เพราะว่ามันน่าจะพิมพ์จำนวนจำกัดอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าตรงสติกเกอร์ตรงนี้ก็ได้เขียนเอาไว้นะครับว่าพิมพ์จำนวนจำกัดนะ ก็คือเป็น limited edition นั่นเอง ไม่คิดว่าจะมีขายในร้านคีโนนะครับ ก็เลยจัดมาเลย และก็เป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะพิเศษสำหรับผมไปแล้ว ก็จะเป็นสมุดรวบรวมภาพจากเรื่องทาคากิเป็นหลักนะครับ ตอนแรกนึกว่ารวบรวมผลงานทั้งหมดของอาจารย์เลยนะ จริงๆไม่ใช่ เท่าที่เปิดดูคร่าวๆ ซึ่งในส่วนของตัวปกสวมเนี่ยเขาก็ได้เขียนไว้ว่าพิธีจบการศึกษา ตัวสติกเกอร์นอกจากที่เขาจะเขียนว่า limited edition ก็ยังมีโปรโมทฉบับ movie คนแสดงด้วยนะ มาดูด้านหลังกันก่อนนะ ไปอย่างช้าๆนะครับ ด้านหลังนอกจากมีบาร์โค้ดและราคาแล้ว ก็จะมีคำอธิบายคอลเลกชันภาพสีของอาจารย์ยามาโมโตะมีทั้งภาพปก manga ก็คือตรงนี้นะครับ ภาพตอนขึ้นปกนิตยสารเกซันนะครับก็คือนิตยสารที่ลงทากากินั่นแหละ เป็นภาพประกอบและหน้าสีในนิตยสารนะครับ ตอนที่น้องได้ขึ้นปกแล้วก็ได้หน้าสีตอนแรกอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มี manga ตอนใหม่สำหรับต้อนรับ Anime โดยเฉพาะด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ 272 หน้าสีทั้งเล่มตัวปกเป็นปกแข็งแบบพิเศษที่มีการปั๊มฟอยล์กระดาษกันคนลอกเลียนแบบนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้เป็นปกตัวปกสวมนี่พอเราจะดึงออกมาก็จะประมาณนี้ ตัวของปกสวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะครับ ก็เนี่ย ไม่ได้มีความหนาอะไรมากนะครับ ถ้าโดนน้ำมันก็จะยุ่ยง่าย ก็ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับ โอ้โห บอกตรงๆว่าเหมือนเราจับสมบัติอะไรสักอย่างอ่ะ เพราะด้วยที่ตัวรูปเล่มมันเป็นธีมจบการศึกษาไง ตัวเล่มของ art book เนี่ยก็จะมาในธีมของสมุดจบรุ่นอะไรอย่างเงี้ย เล่มนี้ผมเลยรู้สึกแบบค่อนข้างพิเศษมากเลยนะ ก็จะเป็นรูปนิชิกาตะกับทากากินะครับ แล้วก็มีชื่ออาจารย์คนวาดนะ Soichiro Yamamoto Color Works ตัวเล่มเนี่ยถือว่าเย็บเล่มออกมาได้ดีมาก นี่ เนี่ยมีความเงาเวบเงาเวบวับนี่นะ โอเค อันนี้เป็นตาโรงเรียนที่ทากากิกับนิชิกาตะเรียนนะครับ นี่นะ เดี๋ยวลองเปิดหน้าแรกนะ ฟังไปพร้อมๆกันนะครับ 1 2 3โอ้มันไม่ได้ยินเสียงแฮะ เนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ยหนังสือแบบจบรุ่นจะสัมผัสได้ถึงความคลาสสิกอะผมคิดว่าเขาเก็บละเอียดดีอยู่นะ ซึ่งหน้าแรกก็จะเป็นหน้าคั่นนะครับถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ดูหนังสือรวมรุ่นมานานอะอัลบั้มจบการศึกษา จากเรื่องทากากิซังนะครับ มาดูข้างในกันเลยดีกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นรูปภาพเป็นหลัก ผมก็เลยอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรมากนะ ก่อนที่ผมจะให้ดูรูปภาพยาวๆเนี่ยมารีวิวในส่วนของตัวกระดาษกันก่อนนะ ตัวกระดาษเนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงที่เขาไม่ใช้กระดาษอาร์ตมันนะ แต่ก็เข้าใจได้ ซึ่งกระดาษที่เขาใช้เนี่ยก็ถือว่าดีไม่แพ้กันเลย เพราะว่าสัมผัสมันจะมีความมันๆตรงตัวภาพพิมพ์คมชัดนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพหน้าปกเล่มแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปกหลังของเล่มหนึ่ง นี่เล่ม2เล่ม3เล่ม4ตัวกระดาษก็จะฉุนๆจมูกหน่อย feel มันเหมือนหนังสือจบรุ่นจริงๆอ่ะแม้กระทั่งตัวกิ่งกระดาษก็ยังใช่อ่ะผมไม่ได้อวยนะเขาเก็บละเอียดเก็บลิฟต์จริงๆอ่ะอันนี้เล่ม5ภาพมันพิมพ์คมชัดอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวภาพมันจะมีความมันๆหน่อยนะครับ เล่ม7อันนี้เล่ม8อันนี้เล่ม9อันนี้เล่ม10อันนี้เล่ม11อันนี้เล่ม12เล่ม13เล่ม14เล่ม15อันนี้สลับข้างบ้างอันนี้เล่มที่เท่าไหร่วะ16อันนี้17 18 19แล้วก็เล่ม20ซึ่งเป็นเล่มจบนะครับรู้สึกว่าภาคลูกอ่ะจี้จังอาจจะมี23นะครับก็จะอาจจะยืดมาหน่อยสัก3เล่มนะต่อไปก็จะเป็นภาพในส่วนที่ลงในนิตยสารเกสซัน อันนี้ปกเกซันเมื่อเดือนกุมภาน่าจะ 2022 มั้งที่เขาโปรโมท Anime ซีซั่น2ทากากิก็จะบอกดิจิคาตะว่าเอ้ย Anime ทำซีซั่น2แล้วนะการ art style ของอาจารย์ยามาโมโตะมันดูเรียบง่ายมากเลยนะแต่มันมีเสน่ห์อ่ะมันมีเสน่ห์ในรูปแบบของตัวเองนะคือลายเส้นมันไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรมากแต่มันดูสวยอ่ะมันดูธรรมชาติมันดูสบายตา ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้อยู่ที่ดีไซน์งานของตัวเองอ่ะออกมาให้มันดูดีและมีเอกลักษณ์มากที่สุดน่ะ อันนี้เป็นปกตอนจบนะครับจำได้เลยเพราะว่าผมจะซื้อมาสำรวจนี่แหละแต่ก็ที่ญี่ปุ่นขายหมดซะก่อนนะก็เลยไม่ได้มาสำรวจผมไปสำรวจฉบับเดือนธันวาแทน มีภาพเรื่อยๆนะครับ จริงๆนึกว่ารวมผลงานของอาจารย์ทั้งหมดนะมีผลงานเก่าบ้างแต่ก็จะเป็นการ collabo กันเองนะผลงานก่อนหน้านี้ของอาจารย์แล้วก็ทากากินะครับมี collabo กับนินจาสาวฟูบุกิด้วยนะซึ่งก็วาดในช่วงที่ทากากิกำลังวาดด้วยนะอาจารย์แกก็ขยันเหมือนกันนะและลงนิตยสารเดียวกันด้วยนะประเด็น <laughs> ภาพนี้รู้สึกเขาจะใช้สีน้ำนะครับในการวาดฉากหลังนะ อันนี้ในตอนเล่มแรกๆจำได้นะครับ ตอนที่แก๊งสามสาวนี่แอบดูทากากิกับนิชิคาตะกลับบ้านด้วยกัน อันนี้แอบหลอนเหมือนกันนะทำไมหน้าทากากิดูแบบจะหลอกนิชิคาตะไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เยอะอยู่นะครับ ภาพของอาจารย์ ตัวทากากิตอนเด็กแล้วก็ตอนโต น่าจะตอนเล่ม5นะครับ ที่ทากากิเนี่ยดูสมุดรูปถ่ายแล้วก็ตัวน้องจี้จังมาเห็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเล่าให้ฟัง นี่มีภาพเล็กๆด้วยนะ อันนี้น่าจะจากในทวิตเตอร์ของอาจารย์นะครับ ดูเพลินอ่ะบอกตรงๆ <laughs> ไม่ต้องมีคำอธิบายใดๆ แบบดูภาพของอาจารย์ยามาโมโตะก็เพลินแล้วนะครับ คือกระดาษมันจะมันๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบอาร์ตมันนะแต่มันจะมีความสัมผัสแบบมันๆตัวกระดาษอยู่นะ ตัวกระดาษก็จะมีความแข็งนะครับ ไม่ได้บางอะนะ ภาพแนวนอนดูสวยนะครับ อันนี้เป็น collabo กับนินจาสาวฟูบุกิแล้วก็ขอลุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอ ก็จะเป็นผลงานของอาจารย์หมดเลย นี่น้องจี้จัง คือมันจะมีความรู้สึกว่าตัวอาจารย์เกเองวางแผนไว้แล้วว่าจะทำภาคลูกในช่วงที่ภาคหลักยังไม่จบอะนะยิ่งมาดูภาพอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนอาจารย์เกวางแผนไว้แล้วอะ <laughs> คือแบบว่าไม่ได้กัด spoil แหละ โย่ อันนี้ตอนที่แบบว่าเรียกพายุ พายุจงมา เรียบง่ายนะงานของอาจารย์ยามาโมโตะแต่มันก็มีความสวยมีความสบายตา เพลินมากเลยนะ ใครที่เป็นแฟนของอาจารย์ยามาโมโตะไม่จำเป็นต้องทากากิก็ได้แบบติดตามทุกผลงานของอาจารย์อ่ะผมคิดว่าน่าจะชอบ Art book เล่มนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ผมยังอ่านไม่ถึงอะนะอุ้ยน่ารักมากเลยอะทากากิตอนเด็กก็คือแม่ก็จะไปซื้อของแม่ก็เลยให้เงินมานะครับไม่รู้กี่บาทได้เอามาเล่นเกมใน game center นะครับแล้วก็ได้มาเจอกับนิชิกาตะนะครับกำลังเล่นเกมอย่างเมามัน ทากากิก็ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรก็เดินไปเดินมาเอ๊ะเล่นเกมอะไรดีนะ นึกถึงไอ้นั่นแหละน้องลืมแว่น <laughs> อันนี้ตอนที่ทากากิไม่สบายนะครับแล้วก็ตัวนิชิกาตะมาเยี่ยม อุ้ยอันนี้ใครเนี่ยน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการ collabo นะนินจาสาวฟุบุกิแล้วก็ทากากิคือจริงๆตัวละครมันจะมีความคล้ายๆกันอยู่นะ อันนี้จำได้ทวิตเตอร์เคย retweet อยู่ จากทวิตเตอร์เหมือนกัน 3 ตัวละครหลักสาวนะครับจากนินจาสาวฟุบุกิทากากิแล้วก็ขอลุกเข้าไปใกล้ๆใจเธอ3 character หัวเหม่งกันทุกคนถ้าไม่ใช่หัวเหม่งก็ไม่ใช่งานของอาจารย์ยามาโมโตะ ก็เป็นการโปรโมทว่านิตยสารเกสซันฉบับเดือนพฤศจิกายนปี 2023 เนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายที่ลงเรื่องทากากิแล้วนะครับเป็นคำขอบคุณจากอาจารย์ยามาโมโตะที่สนับสนุนผลงานเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน อันนี้น่าจะเป็นภาพตอนจบปะทวีนเทศกาลคล้ายๆปกเล่ม 20 เลยเหมือน spoil ตัวเองเหมือนกันนะเนี่ยแต่เอาจริงๆเรื่องเนี้ยถึงถูก spoil ไปผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าในอนาคตตัวละครจะได้คบกันมีลูกชื่อว่าจีจังมันก็เลยเป็นเรื่องที่รู้ spoil ไปก็เท่านั้นนะ มันเลยเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งนะสำหรับเรื่องนี้นะหน้าต่อไปนะครับเป็น manga ตอนพิเศษนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนวันหยุดฤดูร้อนซึ่งพอเขาทำเป็นแนวนอนอ่ะผมเลยมองว่ามันค่อนข้างดูยุ่งยากนิดนึงแต่ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าตัว storyboard เนี่ยเขาอาจจะวาดไว้แบบนี้ผมเคยเห็นอยู่ว่าบางเรื่องเนี่ยเขาวาด storyboard เป็นแนวนอนนะ นี่น่าจะเป็นตอนวาเลนไทน์ ภาพมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าผมพยายามจะให้เห็นทุกหน้ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ตอนฮาโลวีน ตอนพิเศษต้อนรับฉบับ Anime ซีซั่น1 Anime ซีซั่น2ด้วยนะครับ สักที เก้าอี้ของนิชิกาตะอันนี้เก้าอี้ของทากากิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็หมวกของนิชิกาตะอันนี้หมวกของทากากิสมุดของทากากิอันนี้คือ manga ของนิชิกาตะไอเรื่องอะไรอะรักเลิฟ 100% อะไรสักอย่างผมก็ลืมชื่อ อันนี้เป็นตัวละครหลักพอรู้เข้าไปใกล้ใจเธอทากากิแล้วก็นินจาสาวฟูบุกินะครับกำลังวิ่งไล่ตามกันเหมือนแบบเป็นทีมแบบว่าวิ่งผลัดทากากิแต่งชุด maid เอาไปนะครับเป็นบรรณานุกรมเป็นรายละเอียดว่าแต่ละหน้าเนี่ยมาจากทวิตเตอร์จากนิตยสารภายในรวมเล่มเองก็จะเป็นการบอกข้อมูลทั้งหมดหน้าสุดท้ายนะครับรายละเอียดของหนังสือแล้วก็การจัดพิมพ์ก่อนที่จะปิดเล่มเนี่ยก็จะมีคำส่งลาเล็กน้อยจากทากากิซังนะซึ่งอันเนี้ยผมต้องขออธิบายก่อนเพราะว่าตอนที่ผมเห็นหนังสืออันเนี้ยมันจะมี2สีใช่ไหมมีสีน้ำเงินกับสีแดงซึ่งใจจริงอ่ะผมอยากได้สีน้ำเงินมากกว่าผมชอบสีน้ำเงินไงแต่ผมเพิ่งมารู้ปกน้ำเงินเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะเขียนถึงนิชิกาตะซึ่งเขาจะเขียนไว้ว่าชั้นประถมชั้นสนุกมากขอให้โชคดีในตอนมัธยมต้นจริงๆก็แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันผมนึกว่าทากากิซังเนี่ยเรียนชั้นมัธยมต้นนะแต่ทำไมพอแปลแล้วเป็นชั้นประถมยังไงก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งในส่วนของเล่มน้ำเงินน่ะรู้สึกว่าจะหมดเร็วก่อนนะครับเพราะว่ามันจะแถมมาคู่กับเล่มที่20แล้วก็ปกพิเศษด้วยนะครับมันก็คือ Limited Edition ขั้นกว่าเลยทำให้หมดเร็วกว่าตัวเล่มแดงผมเลยไม่แปลกใจว่าทำไมเล่มแดงถึงมีมาขายในร้านคีโนได้นะซึ่งของทากากิเนี่ยเขาได้เขียนไว้ว่าขอบคุณสำหรับ3ปีในชั้นประถมหลังจากนี้อีก3ปีสำหรับมัธยมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย ก็ถือว่าจบเล่ม Generation Art Book ของอาจารย์ Soichiro Yamamoto ไว้เพียงประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mr. Blue Review สวัสดีครับ บ๊ายบาย
走り出すベクトルのどうだって空欄に書き込む答えは何？